ผมได้เป็นโรคไตมาประมาณ สาม ปี น้ำท่วมปอด ความดัน หัวใจ เบาหวาน ผมชื่ออมนัท ลบนิกรครับผม ผมได้เป็นโรคไตมาประมาณ สาม ปี ตอนนี้ค่าของไตผมลงไปเหลือขั้นที่สี่แล้วครับ หมอโรงพยาบาลเขาจะล้าง นัดล้าง ผมไม่ยอมล้างครับผม ผมเป็นโรคหัวใจ บอลลูนมาแล้วสองเส้นก็เหลืออีกเส้นหนึ่ง แล้วก็น้ำท่วมปอด ความดัน เบาหวาน พอดีผมได้อาหารเสริมมาตัวหนึ่งครับผม อันนี้ฮาร์ดกินวันละซองครับผม ภูมิก็วันละสองซอง เช้าซอง หกโมงเย็นซองหนึ่งครับผม เข้าเดือนที่สามผมก็เลยเราไปเช็คเจาะเลือดดู รู้สึกว่าค่าของเลือดดีขึ้นครับผม ค่าของไตขึ้นมาที่ที่สามแล้ว ผมได้ทานตัวนี้ไปประมาณแปดเดือน ก็เลยทานมาเรื่อยๆ ดีใจแล้วครับ มีเรี่ยวมีแรงครับผม